วัสดีจ้าท่านผู้ชม ฮัลโหล 大家好，今日嚟整牛屎湯俾大家睇下，牛屎湯啊！呢個呢呢塊葉啊，香港都有㗎，但係香港啲誒啲人就唔識食啊，泰國人啊就識食㗎啦啊！香港有嘅呢度，舂舂碎佢先。อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กนะคะ เรามาตำก่อนนะคะขี้เหล็กตำซะก่อนตำพอละเอียดไม่ละเอียดมาก จะมาแกงขี้เหล็กจ้า แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กจ้า โอเค เรามีน้ำพริกแกง ตำน้ำพริกแกงไว้แล้วนะคะ น้ำพริกแกง โอเค ทำเลย ทำเลยแกงใส่กะทิ ใส่กะทิไปนิดนึงก่อน โอเค ใส่พริกแกงเข้าไป ใส่พริกแกง ไม่ได้ใส่เนื้ออะไรหรอกจ้ะ เพราะว่าไม่กิน ไม่ใส่เนื้อไม่ใส่อะไรจ้ะ เพราะว่าไม่กินเนื้อนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์ จะแกงเปล่าๆอย่างนี้แหละผัดให้หอมก่อน 落啲咖喱膏落去啊！咖喱膏啊，佢係冇咖喱㗎。泰國嗰啲咧就誒冇咖喱嘅，但係佢會嗌個咖喱。佢誒點整咧？就有香茅啦、南薑啦、辣椒啦、蒜頭啦、乾蔥啦嚇，舂爛晒佢。咁就人哋叫誒英文就叫咖喱嘅嚇，咁啊中文都要叫叫咖喱啦，要叫佢誒香茅膏嘅嚇。ผัดก่อนนะคะ ผัดโอเค ผัดให้หอมเลย ผัดให้หอมเลยจ้ะ ผัดให้หอมก่อน เดี๋ยวจะใส่กะทิอีกทีนึงเอาผัดให้หอมก่อนอย่าใส่ขี้เหล็กเข้าไป ใส่ขี้เหล็กลงไป แกงง่ายๆจะกินง่ายๆ โอเคใส่ขี้เหล็กลงไปเลยจ้ะ ฟองก็ที่เอ่อคิวจะขี้เหล็กนะก็ที่หยิบแก 煮牛屎湯，煮出嚟咧，佢好似牛屎咁樣嘅。咁啊，放啲椰汁落去啦，放啲水落去，ใส่กะทิ ใส่น้ำเติมน้ำเข้าไปจ้ะ โอเคประมาณนี้แหละ ใส่ประมาณนี้แหละ ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวต้องมาปรุงเครื่องทีหลัง ต้มต่อไปเคี่ยวต่อไปก่อน เดี๋ยวต้องเคย煮啦啊，煮到夠鐘為止咁啊，再落啲調味料。เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงจะต้มไปก่อน น้ำมาเยอะน้ำประมาณนี้แหละ ใส่น้ำอีกนิดนึง โอเค ต้องใช้เวลาเคี่ยวแป๊บหนึ่ง แกงขี้ควายจะแกงขี้ควาย ตำไม่ละเอียดมากตำหยาบๆ ไม่อยากกินละเอียดมากนะคะ ตำหยาบๆพอโอ้เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องต้มนานหรอกต้มพอ เพราะว่าขี้เหล็กเนี่ยสุกแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเติมเครื่องจ้ะ มาจานเรามาปรุงเครื่องกันเลย ปรุงเครื่องก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป หล่อที่ซับหามยื้อหรอเฮ้ย ปลาร้าน้อยเกินไป เปิดปลาร้าใหม่ ปลาร้าน้อย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีกจ้ะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา หล่อที่ยูโรเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาล ถ้าแกงใส่กะทิเราจะใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าไม่ใส่กะทิเราก็ ถ้าใส่กะทิเราต้องใส่น้ำตาล ถ้าไม่ไม่ใส่กะทิก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ฟองที่ทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลนิดนึง เคี่ยวต่อไปประมาณห้านาทีก็ปิดไฟได้ ปิดไฟได้เลยจ้ะ เดี๋ยวชิมดูก่อน อืม อร่อย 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 ขม อร่อยแล้วจ้ะ อร่อย อร่อย เคี่ยวประมาณห้านาทีจ้ะ 煮多五分鐘就熄火噶啦，大家。มาจ้า มาจ้า ชิมดูก่อน อืม อร่อย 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 ใส่น้ำตาลเข้าไปแต่ว่าไม่หวานนะ มันออกปลาแล่มปลาแล่ม รสชาติกลมกล่อมจ้ะ โอเค เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า 搞掂啦 牛屎湯就搞掂啦，大家。好啦，เสร็จสับเรียบร้อยแล้วไปแล้วจ้า จอยกินนะ大家，拜拜。